ข่าวร้ายพระเอกดังถูกตำรวจออกหมายจับประเด็นฉาวล่าสุดทำฮือฮา ตามรายงานวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมตามเวลาเกาหลีใต้ หน่วยสืบสวนอาชญากรรมยาเสพติดของตำรวจนครบาลกรุงโซลได้ตัดสินใจขอหมายจับ เนื่องจากเชื่อว่าฝ่ายของนักแสดงยูอาอินอาจพยายามทำลายหลักฐานยูอาอินซึ่งถูกเรียกสอบปากคำถึงสองครั้ง จนถึงขณะนี้ได้ปฏิเสธอย่างต่อเนื่อง ต่อข้อกล่าวหาที่เขาจงใจใช้ยาเสพติดในทางที่ผิด ประการแรกเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ใช้โพรโฟฟอลในทางที่ผิด เป็นเวลา สอง ปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฝั่งของนักแสดงอ้างว่าการใช้ทั้งหมดเพื่อเป็นวัตถุประสงค์ทางการแพทย์และทางด้านยูอาอินอ้างว่าเคตามีนและโซฟิเดมได้รับการบริหารหรือว่ากำหนดไว้สำหรับวัตถุประสงค์ทางการแพทย์เท่านั้น ในขณะที่ปฏิเสธการใช้โคเคนโดยสิ้นเชิง เกี่ยวกับการทดสอบเมทแอมเฟตามีนในเชิงบวกของเขา ฝ่ายยูอาอินอ้างว่าเพื่อนเสนอให้ ดังนั้นการใช้เมทแอมเฟตามีนในเชิงบวกของเขาจึงไม่ได้จงใจและจากการปฏิเสธอย่างต่อเนื่องของยูอาอินต่อข้อกล่าวหาทั้งหมด ตำรวจก็ได้พิจารณาแล้วว่าหมายจับจะขจัดความพยายามใดๆ ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหลักฐานที่ยูอาอินเอื้อประโยชน์ ในขณะเดียวกันทันทีหลังจากที่ซักถามครั้งแรกของเขาในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ยูอาอินแสดงความเห็นว่าแม้ว่าการกระทำของฉันทำให้หลายๆคนรู้สึกอึดอัดและไม่มั่นคง แต่ฉันอยากจะถือว่าการกระทำเหล่านั้นเป็นโอกาสที่ฉันได้รับเพื่อจะได้เป็นผู้นำชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้น ชีวิตแบบที่ฉันไม่สามารถมีและมีความสุขได้มากนัก